สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกับสาวบ้านป่าเช่นเคยนะคะ วันนี้ สัญญาพามากินส้มตำ เอ่อ หอยดอง ส้มตำหอยดอง สีสันดูสิ โอ้ยตายแล้ว มีหนังไก่ มีหนังไก่ไม้หนึ่งทุกคน ก็ผักชะอมนะคะ ผักบุ้งนะคะ แล้วก็ ไอ้อะไรนะเนี่ย ผักชีฝรั่งค่ะทุกคน นี่ อืม หัวปลี หัวปลีทุกคน ดอก ดอกกล้วย <laughs> ดอกกล้วยค่ะทุกคน มา เดี๋ยวจะคุยเรื่องอันนี้ให้ฟัง ข้าวเหนียวด้วย เรื่อง ที่ โหลดคลิปเมื่อวาน อัปโหลดไอ้อะไรนะ ไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนมีปัญหา มีปัญหา ก็เลยว่าสัญญาไม่รู้ กินไปคุยไปดีกว่าเนาะ ใช้มือค่ะ ส้มตำต้องใช้มือ นี่ อืม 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 พอไลฟ์สด สัญญาไม่รู้ว่ามีกฎมาแบบว่า ไม่ให้เข้า เอ่อ ทางแอป YouTube โดยตรงเลยทุกวันนี้ ปี สองพัน เนี่ย ต้องเข้าไป ใน Google Chrome มาทุกคน สัญญาไม่รู้ไง พอไลฟ์สดเสร็จ อัปโหลด เอ้า มันก็ไปเด้งไปที่หน้า YouTube นั่นแหละ แต่มันไม่ ไม่อัปโหลดสักทีอ่ะ งานปกติแล้ว สัญญาว่าต้องมีปัญหานะ นะ แต่ สัญญาก็ไปเซิร์ชดู มีปัญหาอะไรเนาะเนี่ย ถ่ายทอดสดเมื่อ เมื่อวานน่ะ โดนลบไป สัญญาลบ ลบไป อัพ อัพโหลดไม่ได้ มันก็เลย สัญญาก็ต้องลบออกไง ลบ จากอัพโหลดนะคะทุกคน ได้เซฟไว้ด้วย นี่ อร่อย เอาคลิปเก่าไปโหลดอีก โหลดไม่ได้ กำลังอัพโหลดแต่โหลดไม่ได้ ไม่ได้เลยทุกคน วันนี้จะลองดูใหม่ อืม แล้วก็ สัญญาก็ไปเสิร์ชดู อ๋อ YouTube เขามีกฎใหม่ กฎปี สองพัน ทุกวันนี้ อะไรที่มันยากขึ้นน่ะ เขาให้ไปใช้ Google Chrome Google Chrome อัปโหลดคลิปอะไรอย่างเงี้ย ยูทูบเบอร์อะ แล้วเพิ่งมีปัญหาเมื่อวานไง ตกใจ ธรรมดามันมันอัปโหลดมันเด้งโดยอัตโนมัติ ในหน้า YouTube เลย นี่ไม่ได้ หน้า YouTube เขาไม่ให้ ต้องไป เว็บเว็บไซต์อะคือไอ้ไอ้เนี่ย Google Chrome ครับ คน มันยากขึ้นไปทุกที <laughs> แต่ก็ เข้าใจนะ ที่เข้าไปดูเข้าใจนั่นแหละ เรียนรู้เข้าใจนั่นแหละ อาจวันนี้อาจลองลองคลิปนี้แหละจะลอง เสียดายมากเลยเมื่อวาน แล้วก็ มีอีเมลมา จาก YouTube นั่นแหละ บอกว่าต้องไปไปเข้าไปห้องแชท อ๋อ เข้าต้องเข้าไป ใช้ แอปนี้แหละ ใช้เว็บไซต์เนี่ยเป็น Google Chrome นี่แหละ เข้าใจแล้ว อืม มันก็ยาก พยายามค่ะ พยายามทำ <laughs> อัปโหลดไปทุกปีอ่ะ ก็แบบว่ากดมาแบบทุกปีอ่ะ ตามไม่ทัน ยิ่งคนปึกๆอยู่ด้วย โอ้ตาย สำหรับมือถือนะคะ แต่ไอ อะไรนะคอมสัญญาไม่รู้อะ อืม มาแล้วพี่น้อง อืม เอ๊ะ ช่องฉันเป็นอะไรเนาะ นั่งคิดอยู่ นอนไม่หลับ เสียดายไง นอนไม่หลับ อืม ปีสองพันนี่เอง เพิ่งเป็นสัญญาเพิ่งเป็นช่องสัญญาเพิ่งเป็นนะ อร่อยพี่น้อง ดูก่อน ขอสั้นๆนะคลิปอ่ะ ถ้าสัญญาเข้าโปรแกรมถูกหมายความว่า จะเข้ามาถูก จะทำตามคลิปคลิปหนึ่งที่เขาสอนนะคะ สำหรับยูทูบเบอร์ที่ มือใหม่อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้แบบแบบเก่าอ่ะ เขาไม่ให้อัพโหลดแบบเนี้ย มันง่ายไปมั้ง <laughs> ใช่ เพราะว่าบางที เขาคิดว่าเนาะ พวกเด็กพวกอะไรดู YouTube อะไรอย่างเงี้ย ถ่ายวิดีโอวิดีโอ มานั้นเนาะ อัพตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย คิดว่าเนาะ มันง่ายไง เขาก็ ดูแลความปลอดภัย บางทีก็ มันเสี่ยงเหมือนกันแบบอัพคลิปคลิปอะไรก็ไม่รู้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย มันง่ายไปอ่ะ ก็เลยแบบว่าทำให้ยากหน่อย จริงๆนะ อยากคิดอย่างนั้นนะ มันเปลี่ยน อืม มาเด้อพี่น้อง อืม อัดเสร็จสัญญาเข้าเลยนะวันนี้ ตอนนี้กำลัง ห้าโมงกว่านะ ห้าโมงเช้า ข้าวเช้านะทุกคน เนี่ย ส้มตำเนี่ย อืม อืม เป็นอะไรที่แบบว่า อู้ คิดว่า ถ้าสัญญาทำ ทำได้นะ <coughs> ต้อง เข้าใจที่เขา คลิปคลิป พี่คนนั้นเขา บอกอ่ะ ถ้าสัญญาทำสัญญาหมายความว่าสัญญาเข้าเข้าไป ไปได้จริงๆ ลอง <laughs> มันเริ่มยากขึ้นทุกวันแล้วนะคะ อะไรก็เปลี่ยนไปหมด แต่ส่วนมาก YouTube อ่ะ เปลี่ยนบ่อยกฎใหม่ๆมาเยอะ ตามไม่ทันอ่ะบางทีก็ดูคลิปคนคนอื่นอ่ะ ที่เขาเก่งยูทูบเบอร์ อันดับหนึ่งเขามาสอนโดยตรงกับเรื่อง เรื่อง ลงโครงลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เราต้องเรียนรู้แบบนั้น น้ำเยอะมาก ชะอม โอ้ย อืม อืม ชอบมากเลย ดอกกล้วย ปีกล้วย หัวปลีอ่ะ แต่มะละกอไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะคะ หนัง ไม้หนึ่ง เหลือไม้เดียวก็ช่วยเขาซื้อ อืม อร่อย อืม พักพักพักหลังๆในสัญญาใส่คลิปยาวมาก ยาวเกินไป บางทีอ่ะ กินเพลินไม่ได้ตัดนะ สัญญาไม่ตัด จะต่อกันต่อไม่ตัดออกเลย ย่าจะตัดออกบ้างต่อไปอ่ะ <laughs> อืม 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 อร่อยจริง กินได้ทุกวันนะส้มตำ อืม อืม อยู่ที่น้ำ อร่อย เสียต้องไปแล้ว ทุกคน อืม อืม อร่อยแซ่บด้วยกัน โอเคค่ะ ไปเด้อพี่น้องทุกคน ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนเด้อ <laughs> สัญญาก็จบคลิปเพียงเท่านี้เลยค่ะทุกคนเนาะ ว่าจะอัปโหลดได้หรือเปล่า ดูไปดูกันนะคะ ถ้าอัปโหลดได้วันนี้หมายความว่า เจอสัญญา ถ้าอัปโหลดไม่ได้คงคงไม่ได้เจอวันนี้ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า